ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 859 อ๋องซุนประหลาดใจมากแม้ว่าในราชสำนักจะมีคนเสนอตัวเขาก็ตามแต่ค่อนข้างน้อยเขาไม่ใช่ไม่อยากไปเป็นถึงเส้าชิงของวัดงงรู้เขาอยากจะไปมากรู้สึกว่านี้เป็นโอกาสที่ดีเพราะหลังจากที่เขารับตำแหน่งแล้วก็ไม่เคยทำได้ทำผลงานอะไรเลยไร้ความดีความชอบไร้ความผิดราวกับใช้ชีวิตเพื่อกินไปวันๆแล้วนั่งรอความตาย แม้ว่าก่อนหน้านี้การใช้ชีวิตเพื่อกินไปวันๆแล้วนั่งรอความตายจะเป็นสิ่งที่ชีวิตเขาปรารถนาแต่หลังจากที่ได้ทำงานอย่างจริงจังก็รู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องไร้ชีวิตชีวาถึงเพียงนี้เขาก็มีความสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกัน ครั้งนี้มีคนเสนอชื่อให้เขาไปเขาแอบดีใจอยู่ลึกๆเพราะที่จริงนี่ก็เป็นการมั่นใจในตัวเขาอย่างหนึ่ง เพียงแต่เขาเองก็ไม่ได้หวังสูงเพราะแม้ว่าจะส่งน้องเจ็ดหรืออ๋องชินลุ่ยไปก็คงไม่ถึงตาเขา พี่รองถ้าหากท่านอยากไปข้ากับน้องเจ็ดจะร่วมมือกันเสนอท่านอ๋องอันเห็นเขาหวั่นไหวก็พูดต่อ น้องเจ็ดเองก็คงอยากจะไปกระมังอ๋องซุนลังเลอยู่ชั่วครู่และพูดขึ้น อ๋องอันพูดยิ้มยิ้มว่าน้องเจ็ดแม้อยากจะไปก็ไปไม่ได้ ตอนนี้กรมการพระนครจะขาดเขาไม่ได้ น้องห้ายังไม่ได้คืนสู่ตำแหน่งทางกรมข้าราชการพลเรือนก็ไม่ได้มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนใหม่เขาจะไปได้อย่างไรข้ารู้ว่าน้องเจ็ดเขาพี่รองเสมอมาถ้าหากมีการเสนอพี่รองเขาต้องตอบตกลงแน่ พระชายาซุนดีใจมากพูดว่ายังสามารถเรียกให้น้องหกร่วมกันเสนอชื่อได้นี่นา มีคนเสนอชื่อเพิ่มขึ้นหนึ่งความหวังก็เพิ่มมากขึ้นหนึ่งส่วน แววตาของอ๋องอันไหววูบไม่ทางด้านน้องหกไม่ต้องไปหาเขา แต่ไหนแต่ไรเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในราชสำนักถ้าเข้ามายุ่งตอนนี้เกรงว่าจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นการเสนอด้วยการเล่นพรรคเล่นพวกเพราะเขาไม่ได้อยู่ในราชสำนักไม่รู้วาระการดำรงตำแหน่งในหน้าที่ของพี่สองเป็นการเสนอชื่อด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างแท้จริง อ๋องซุนยังคงลังเลอยู่บ้างข้าไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด พระชายาซุนขุ่นเคืองเล็กน้อยทำไมท่านจึงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ท่านทำงานที่วัดหงหรูมาเป็นเวลาไม่น้อยแล้วไม่เคยมีโอกาสที่ดีมาก่อนเลย ตอนนี้โอกาสได้มาถึงหน้าท่านแล้ว ท่านต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด อ๋องอันก็พูดให้กำลังใจขึ้นมาว่าใช่แล้วพี่รองท่านอย่าดูถูกตัวเองมากเกินไปเลย การไปร่วมพิธีฉลองครั้งนี้ จะได้พบกันตัวแทนของอีก6ประเทศเชื่อว่าล้วนเป็นเชื้อพระวงศ์หรือไม่ก็ขุนนางใหญ่เป็นแน่คงมีเรื่องให้เจรจาพูดคุยไม่น้อยถ้าหากสามารถเจรจากับประเทศใดประเทศหนึ่งจนเป็นผลให้เกิดการค้าระหว่างกันได้นับว่าเป็นการสร้างคุณงามความดีครั้งใหญ่พี่รองพวกเราที่ทำงานในวัดหงหรูมีโอกาสสร้างผลงานไม่มากเหมือนที่พี่สะใภ้รองพูดนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว อ๋องซุนถูกเขากระตุ้นเช่นนี้บวกกับฤทธิ์ของเหล้าเขารู้สึกว่าตัวเองเดิมก็มีความสามารถที่จะทำได้สำเร็จตบโต๊ะทีหนึ่งได้พรุ่งนี้ตอนเข้าประชุมราชสำนักข้าจะเสนอตัวข้าเอง อ๋องอันรีบเทเหล้าทันทีพูดอย่างดีใจว่าดีพี่รองน้องชายขออวยพรให้ท่านทำสำเร็จ อ๋องซุนยกแก้วขึ้นชนกับเขาแหงนหน้าขึ้นดื่มจนหมด จากนั้นก็มองอ๋องอันและพูดว่าเจ้าไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วจริงๆวางใจได้รอให้ข้ากลับมาจากประเทศสู้แล้วจะทำให้เจ้ากับน้องห้าคืนดีกันให้ได้พี่รองจะออกหน้าเป็นคนกลางพวกเจ้าสองคนร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือเสด็จพ่อ ดีอ๋องอันซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งพี่รองน้องขอคารวะท่านอีกแก้ว พระชายาซุนก็ดีใจจนกุมมือของพระชายาอันไว้แน่นพูดอย่างจริงใจว่า ลำบากเจ้าสี่แล้วที่ต้องยอมถอยในครั้งนี้ ตอนนี้มาคิดดูดีๆต้องเป็นอลูที่คอยยุยงส่งเสริมในทางที่ไม่ดี จึงได้ทำให้เขาทำในสิ่งเลวร้ายที่ผ่านมาเหล่านั้นอลูตายแล้วพวกเขาพี่น้องต่างก็ดีขึ้นมาก พระชายาอันก็ดีใจ นางหวังมาตลอดว่าพี่น้องในราชวงศ์จะสามารถรักใครสามัคคีกันตอนนี้เป็นเช่นนี้แม้ว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยแต่เสียเปรียบแล้วมีความสุขภายหน้าโอกาสในการสร้างผลงานยังมีอีกมากอีกอย่างการสร้างผลงานไหนเลยจะสำคัญไปกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้อง อยู่เหวินเฮาได้มีคำสั่งให้จับตาดูจวนอ๋องอันอยู่ตลอดคืนนี้จัดงานเลี้ยงเพื่อเชิญอ๋องซุนสายลับได้รายงานกลับมาที่ทางหยางทางหยางรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจึงได้บอกกล่าวให้อยู่เหวินเฮารับรู้ อยู่เหวินเฮาได้ยินก็ให้สวีอีไปที่จวนอ๋องซุนถามว่าในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นได้พูดคุยเรื่องอะไรกันบ้าง อ๋องซุนเมาเป็นอย่างมากและนอนหลับไปแล้วพระชายาอันต้อนรับสวีอีนางไม่ได้พูดความจริงกับสวีอีได้แต่บอกว่าอ๋องอันจัดงานเลี้ยงเพื่อขออภัยเท่านั้น สวีอีก็รับมารายงานตามความจริงที่ไปถามมาอยู่เหวินเฮารู้สึกว่าพี่สีเลือกเวลาจัดงานเลี้ยงเพื่อขออภัยได้น่าแปลกใจมาก พรุ่งนี้คงต้องแอบออกไปด้วยตัวเองสักครั้งถามพี่รองให้ชัดเจนจึงจะได้ ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้จะให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาไม่ได้ วันรุ่งขึ้นตอนที่เข้าประชุมราชสำนักอ๋องอันตื่นนอนตั้งแต่เช้ายืนดักรออ๋องฉีอยู่ที่หน้าประตูวังคุยกับอ๋องฉีเรื่องที่ได้ปรึกษาหารือกับอ๋องซุนเมื่อคืน อ๋องฉีคิดไม่ถึงว่าอ๋องอันจะใจกว้างเช่นนี้เปลี่ยนมุมมองที่มีต่ออ๋องอันก่อนหน้านี้เห็นด้วยที่จะร่วมมือกับเขาเพื่อเสนออ๋องซุนให้เป็นราชทูตไปทำหน้าที่ยังประเทศสู้ อ๋องอันตบที่ไหล่ของเขาอย่างดีใจผู้ซาบซึ้งใจว่าถ้าหากพี่รองสามารถสร้างผลงานกลับมาได้ ก็จะทำให้เสด็จพ่อโล่งอกสบาย อ๋องชีรับราชการอยู่ในกรมการพระนครมานานแล้วได้ยินคำพูดนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่หลังจากอ๋องอันเดินจากไปไกลแล้วเขาก็หันศีรษะกลับไปสั่งให้คนขับรถมาขับไปยังจวนอ๋องฉูเล่าเรื่องนี้ให้อยู่เหวินเฮาฟัง อยู่เหวินเฮาได้ยินก็ร้อนใจขึ้นมาเมื่อคืนพี่สะใภ้รองจงใจปิดบังเรื่องนี้ประเทศสู้จะไปได้อย่างไร ทั้งอย่างพูดว่าพระองค์ข้าน้อยจะไปหาโสฟูชูเดี๋ยวนี้หวังว่าจะสามารถขวางเขาเอาไว้ได้ก่อนเข้าวัง ให้เขายับยั้งเรื่องนี้อย่างสุดกำลัง อยู่เหวินเฮามองสีท้องฟ้าเกรงว่าจะไม่ทันการแล้ว เวลานี้ได้เข้าไปในราชสำนักแล้ว เขานิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ไม่ได้ข้าจะต้องเข้าวัง เด็กๆเตรียมชุดราชสำนัก พระองค์ท่านเข้าไปไม่ได้ทั้งหยางขวางเอาไว้ไม่มีพระบัญชาของฮ่องเต้ท่านไม่สามารถเข้าวังได้ ไม่มีเวลามาสนใจมากขนาดนั้นไปแล้วค่อยว่ากันอยู่เหวินเฮารีบกลับเข้าห้องไปเปลี่ยนชุดหลังจากแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ควบมาออกไปพร้อมกับทางหยาง จนเดินทางไปถึงนอกประตูวังหลวงก็ถูกขัดขวางเอาไว้จริงๆนายพลอูสือที่เฝ้าประตูได้พูดอย่างเคร่งขรึมจริงจังว่าพระองค์ฮ่องเต้มีรับสั่งระหว่างที่พระองค์ถูกกักบริเวณไม่มีพระบัญชาห้ามเข้าวังเด็ดขาดเชิญกลับพะยะค่ะ แม่ทัพอูข้ามีเรื่องสำคัญรบกวนให้ผ่านเข้าไปด้วยอยู่เหวินเฮาพูด ไม่ได้จะขัดพระบัญชาฮ่องเต้ไม่ได้เชิญพระองค์กลับไปเถอะอย่าให้กระหม่อมต้องลำบากใจเลยกระหม่อมจะทำเป็นว่าไม่เคยเห็นพระองค์มาก่อนไม่รับรู้ว่าพระองค์ละเมิดคำสั่งกักบริเวณท่าทีของอูซือแข็งกระด้าง อยู่เหวินเฮารู้ว่าอูซือคนนี้ก็คือก้อนหินสีดำที่แข็งกระด้างก้อนหนึ่ง จะทำในสิ่งที่ได้รับคำสั่งมาเท่านั้นไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นถ้าหากบุกเข้าไปจริงๆก็จะเป็นการกระตุ้นให้ฝ่าบาทต้องโมโหและยังเป็นการดึงดูดความสงสัยของเหล่าขุนนางอีกด้วย ทั้งหยางถามว่าแม่ทัพอูโสฝูเข้าไปในวังหรือยัง ยังอูซือตอบคำถาม อยู่เหวินเฮากับทั้งหยางหันมาสบตากันต่างก็รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างวันนี้โสฝูชูไม่เข้าประชุมราชสำนักหรือ พระองค์ตามที่กระหม่อมรู้มาโสฝูเป็นไข้หวัดพักผ่อนอยู่ที่บ้านอูซือพูดให้รับทราบ หัวใจของอยู่เหวินเฮาเย็นว่าไปเกือบครึ่งถ้าหากโสฟูอยู่ในราชสำนักบางทีอาจจะสามารถหยุดยั้งเรื่องนี้ได้แต่โสฟูไม่ได้เข้าประชุมราชสำนักเกรงว่าเรื่องนี้จะสำเร็จไปกว่าครึ่ง การวางแผนครั้งนี้ของพี่สี่เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วเขาจงใจที่จะปรึกษาหารือเรื่องนี้ก่อนการประชุมเช้าแค่คืนเดียวเพื่อจะหลีกเลี่ยงเขา คิดว่าคนของเขาวันนี้ก็คงจะเสนอชื่อพี่รองอย่างสุดกำลังแน่วันนี้จำเป็นต้องกำหนดตัวแทนราชทูตถ้าหากพี่รองเสนอตัวเองแล้วยังมีน้องเจ็ดกับเหล่าขุนนางคนอื่นๆเสด็จพ่อก็ไม่สามารถยืนกรานในความคิดของตัวเองได้ เกรงว่าตอนนี้ได้ทำการกำหนดลงมาแล้ว อยู่เหวินเฮารู้ว่าไร้หนทางจะช่วยได้แล้ว จึงพูดกับทั้งอย่างว่ากลับจวนเถอะ หลังจากที่ทั้งสองกลับจวนไปไม่ถึงเวลาหนึ่งช่วยยามอ๋องฉีก็ออกจากวังมาถึงจวนบอกกล่าวให้อยู่เหวินเฮาได้รับรู้ว่าได้กำหนดตัวผู้ที่จะไปเป็นราชทูตแล้วนั่นก็คืออ๋องซุน ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่860หลังจากอ๋องฉีพูดจบแล้วก็ดื่มชาไปคำหนึ่งและพูดต่อไปว่าครั้งนี้คนของพี่สี่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ บวกกับคนที่ให้การสนับสนุนพี่รองก่อนหน้านี้แม้ว่าเสด็จพ่อจะไม่ยินดีสักเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายก็ได้แต่เห็นด้วยที่ห้าเรื่องนี้ข้าลองไตร่ตรองดูแล้วรู้สึกไม่ชอบมาพากลสักเท่าไหร่เรื่องนี้ทำไมพี่สี่ไม่ยอมไปเขาเป็นวัดหงหรูชิงและครั้งนี้ยังสามารถเจรจากับคนของประเทศอื่นถึง6ประเทศ สำหรับเขาแล้วนี่เป็นโอกาสดีที่จะสร้างผลงานเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลใช่หรือไม่ อยู่เหวินเฮาพูดอย่างจนใจว่าต้องไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วนี่ถ้าหากเป็นเรื่องปกติพี่สี่ไหนเลยจะหาคนมากมายเช่นนี้ออกมาสนับสนุน ในใจเขารู้ดีว่าการไปประเทศสู้ครั้งนี้ประเทศสู้ต้องมีการเคลื่อนไหวแน่ ฉะนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ไป อ๋องชีสีหน้าขาวซีดไม่หมดสวรรค์จะเคลื่อนไหวอะไรพี่รองจะเป็นอันตรายหรือไม่เช่นนั้นต้องรีบไปบอกเขาก่อน อยู่เหวินเฮาก็ไม่อยากให้เขาเป็นกังวลเกินไปเป็นแค่การคาดเดาของพวกเราเจ้าอย่าเพิ่งไปหาพี่รองข้าจะคุยกับเขาเองท่าทางตื่นตูมของเจ้าจะทำให้เขาตกใจได้เห็นเขาโตกว่าพวกเราแต่ขี้ขลาดกว่าใครทั้งหมด เช่นนั้นท่านต้องรีบไปหาพี่รองคุยกับเขาเรื่องนี้เตือนเขาข้ารู้อยู่แล้วว่าพี่สี่ไม่ได้หวังดี เจ้านี่มันเป็นสุนัขที่แก้นิสัยกินขี้ไม่ได้ อ๋องชีอดไม่ได้ที่จะด่าคำหยาบคายออกมา อยู่เหวินเฮาเกลี้ยกล่อมเขาให้กลับไปจากนั้นก็เรียกทางหยางไปเชิญอ๋องซุนมาที่จวนอ๋องซุนวันนี้คึกคักมากข่าวคราวนี้แพร่ออกไปพระชายาซุนได้ตบรางวัลให้กับบ่าวไพร่ทั้งหมดระหว่างที่กำลังดีใจกันเป็นอย่างยิ่งทางหยางก็มาเชิญตัว นางเองก็ให้รางวัลกับทางหยางด้วยบอกว่าเป็นการให้ทางหยางได้ซึมซับบรรยากาศชื่นมื่นด้วยกัน ทางหยางไม่รู้จะทำหน้าอย่างไรรีบพาอ๋องซุนจากไปทันที ที่จริงในใจของอ๋องซุนก็มีความสุขมากเห็นอยู่เหวินห้าวก็ดีใจและตบไปที่หน้าท้องน้องห้ารอให้พี่กลับจากประเทศสู้แล้วจะช่วยเจ้าพูดจาดีๆต่อหน้าเสด็จพ่อ อยู่เหวินเฮาเห็นเขาดีใจจนเผยออกมาให้เห็นบนใบหน้าที่มันเยิ้มอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและดึงเขาเข้าไปในห้องหนังสือท่านคงดีใจมากสินะ ทำไมจะไม่ดีใจเล่าอ๋องซุนมองเขาทำไมเจ้าไม่ดีใจแทนพี่รองหรือการไปครั้งนี้แม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นการออกไปทำงานครั้งแรกของข้า ถ้าหากทำได้ดีย่อมต้องเป็นการสร้างผลงานได้ชิ้นหนึ่งและใจของพี่เองก็คิดไว้แล้วแคว้นต้าซิงแล้วแคว้นใต้เวต่างก็ต้องส่งคนไปร่วมเจรจากับทั้งสองประเทศเรื่องการค้าขายระหว่างกัน เพื่อกระตุ้นความเจริญรุ่งเรือง อยู่เหวินเฮาพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าใช่แล้วเรื่องที่สามารถสร้างผลงานได้ง่ายดายเช่นนี้ทำไมพี่สี่ต้องให้ท่านไปด้วยเล่าทำไมเขาไม่ไปด้วยตัวเอง เจ้าเด็กนี่ก็นับว่าเขารู้จักเคารพพี่น้องดีกว่าแต่ก่อนเยอะอ๋องซุนพูดแล้วนิ่งอึ้งไปชั่วครู่นี่เจ้ารู้สึกว่าเขาแอบซ่อนเรื่องไม่ดีไว้อย่างนั้นหรือเป็นได้หรือไม่ อยู่เหวินเฮาพูดว่าจะซ่อนเรื่องไม่ดีอะไรไว้ก็ตาม ตอนนี้ได้มีราชโองการออกมาแล้ว ท่านคงได้แต่รับบัญชาแล้วก็ออกเดินทางพี่รองข้าจะบอกท่าน หลังจากไปถึงประเทศสู้แล้วท่านต้องระวังตัวในทุกเรื่องอย่าใกล้ชิดกับคนของประเทศสู้มากพูดคุยเจรจาให้น้อยที่สุดพูดจาพอเป็นมารยาทก็พอเพื่อป้องกันคนจะมาวางกับดักท่านเรื่องนี้ไม่ง่ายขนาดนั้น เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าคิดมากไปเองอ๋องซุนครุ่นคิดเรื่องนี้จะมีกับดักอะไรได้ ถ้าหากประเทศสู้ทำให้ข้าลำบากใจนั่นไม่เท่ากับการหาเรื่องเป่ยถังหรอกหรือหงเล่คงไม่ถึงกับโล่เช่นนั้นกระมังไปไม่รอดกับเป่ยถังจะมีผลดีอะไรกับพวกเขา ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับแคว้นต้าโจวอยู่แล้วด้วย หงเล่ไม่ถูกกับเป่ยถังมาตลอด ความปรองดองเหล่านั้นล้วนเป็นแค่ฉากบังหน้าภายใต้ความสันติเขาทำเรื่องต่างๆไว้มากมายท่านไม่รู้หรืออย่างไรเอาเป็นว่าท่านฟังข้าการไปครั้งนี้พาคนที่มีความสามารถไปมากหน่อยวันก่อนข้าได้ให้พี่ซูไปติดตามท่านแล้ว ท่านเอาเขาไปด้วยเขาฉลาดและเจ้าแผนการมีประสบการณ์มาก่อน ท่านพาเขาไปด้วยข้าก็วางใจได้บ้าง อ๋องซุนนั้นค่อนข้างมองโลกในแง่ดีพูดปลอบใจว่าข้าว่าเจ้าขี้สงสัยเกินไปแล้ว ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ระวังตัวไว้จะได้ไม่ผิดพลาดอยู่เหวินเฮากำชับ อ๋องซุนเห็นเขาพูดในสิ่งที่ไม่น่าฟังซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งก็ไม่ยินดีกับเขาสักคำก็รู้สึกโมโหขึ้นมาบ้างแล้วน้องห้าเจ้าไม่อยากเห็นพี่รองไปสร้างผลงานใช่หรือไม่ไม่อยากเห็นพี่รองได้ดีใช่หรือไม่ อยู่เหวินเฮาคิดไม่ถึงว่าเขาจะพูดเช่นนี้ทำไมข้าจะไม่อยากเห็นพี่รองได้ดี ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่จะสามารถสร้างผลงานและโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยซ้ำอ๋องซุนทำหน้าไม่อยากเชื่อโกหกเจ้าเป็นรัชทายาทมานานแค่ไหนแล้วคุมอำนาจมานานแค่ไหนแล้วถ้าหากเจ้าหวังว่าพี่รองจะสามารถสร้างผลงานให้โดดเด่นกว่าคนอื่นจริงทำไมก่อนหน้านี้ไม่เลื่อนตำแหน่งข้าพี่รองไม่ได้จะโทษเจ้าเพียงแต่ยากมากที่ครั้งนี้เจ้าสี่จะทำเรื่องที่แสดงออกถึงน้ำใจเช่นนี้ให้ข้าได้ออกไปข้างนอกได้พบเจอเรื่องราวภายนอกบ้าง เจ้าก็เอาแต่พูดเรื่องที่ไม่น่าฟังทำให้รู้สึกเสียใจจริงๆเขาเห็นสีหน้าตื่นตกใจของอยู่เหวินเฮาก็รู้สึกว่าตัวเองพูดเกินไปอยู่บ้าง แต่ในขณะที่คนกำลังดีใจเป็นอย่างยิ่งก็ไม่อยากจะพูดเรื่องที่น่าเบื่อเหล่านี้กับเขา จึงได้พูดเสียงเรียบเฉยว่า อีก2 วันข้าก็จะออกเดินทางแล้ว พรุ่งนี้จะจัดงานเลี้ยงที่จวนระหว่างที่เจ้าถูกกักบริเวณจะออกไปไม่ได้ข้าจะสั่งให้คนส่งเหล้ามาให้เจ้านับว่าเจ้าอวยพรข้าก่อนเดินทาง พูดจบเขาก็เดินจากไป อยู่เหวินเฮารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าไม่ใช่เพราะพี่รองสงสัยในคำพูดของเขาที่จริงตอนนี้ก็ควรจะเป็นเวลาที่ดีใจพูดเรื่องเหล่านี้ย่อมเป็นการทำลายบรรยากาศเขาไม่โทษเรื่องนี้ ที่เขารู้สึกมึนงงก็คือเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่คุมอำนาจไม่เคยจะช่วยเหลือเลื่อนตำแหน่งให้เขาคำพูดนี้พูดออกมาในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าในใจของเขาติดใจเรื่องนี้มาตลอด แต่เขาไม่เคยพูดมาก่อน ทางหยางฟังอยู่ด้านนอกหลังจากอ๋องซุนจากไปแล้วทางหยางก็เข้ามาพูดว่าพระองค์อย่าเอามาใส่ใจเลย อ๋องซุนมองคนในแง่ดีเกินไปแล้ว คิดว่าอ๋องอันสนับสนุนเขาด้วยความหวังดี อยู่เหวินเฮายิ้มขมที่จริงเขาเองก็ใส่ใจเรื่องที่ข้าไม่เคยให้การสนับสนุนเขามาก่อน ที่จริงไม่ใช่ข้าไม่อยากจะช่วยเขาเพียงแต่นิสัยเขาค่อนข้างจะเฉื่อยชาสติรับรู้ถึงอันตรายก็มีไม่พอ ถ้าหากสามารถดำรงอยู่ในตำแหน่งที่ว่างงานจะเข้าท่าที่สุด มีชีวิตสงบเรียบง่ายไม่ดีตรงไหนถ้าหากข้าเลือกได้ ก็ยินดีจะเป็นแค่ท่านอ๋องที่มีเกียรติคนหนึ่ง ย่อมต้องมีสักวันอ๋องซุนจะรู้ว่าที่จริงท่านนั้นต้องการจะปกป้องเขาทั้งอย่างพูด อยู่เหวินเฮาส่ายหน้าบางทีอาจเป็นข้าที่คิดผิดมาตลอด ข้าคิดว่าเขาเหมาะที่จะเป็นท่านอ๋องที่ว่างงานไม่ได้หมายความว่าเขาเองก็อยากจะเป็นท่านอ๋องที่ว่างงานคนเราเกิดมาบนโลกนี้ใครบ้างจะไม่มีความมุ่งมั่นพยายาม เขาเองก็เป็นลูกหลานที่เกิดมาในราชวงศ์อยากจะทำงานสักอย่างแล้วผิดอะไร อยากจะทำงานก็ต้องมีความสามารถที่เหมาะสมที่จริงทางอย่างรู้สึกว่าอ๋องซุนเป็นท่านอ๋องที่มีเกียรติและร่ำรวยอยู่อย่างงอสุขสบายก็ดีมากแล้วรับตำแหน่งที่ไม่มีงานในวัดหงหรูเข้างานตามเวลาทุกวันดีมากแค่ไหน อย่างน้อยก็ไม่ต้องเผชิญความเสี่ยงมากมายบางคนเกิดมาก็ไม่สามารถแบกรับความเสี่ยงใดๆได้ไม่มีความสามารถด้านนี้แค่ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดีก็พอ อ๋องซุนกลับจวนอ๋องด้วยอารมณ์โมโหพระชายาซุนเห็นเขาออกไปจากจวนด้วยท่าทีดีใจแต่กลับมาด้วยสีหน้าบึ้งตึงก็ถามเขาว่าใครแหย่ท่านให้โมโหขนาดนี้ อ๋องซุนนั้นไม่เคยมีเรื่องปิดบังพระชายาซุนเอ่ยอย่างโมโหว่าเดิมคิดว่าน้องห้องจะดีใจกับข้าด้วยไหนเลยจะรู้ว่า มีแต่คำพูดเย็นชาเยาะเย้ยบอกว่านี่อาจจะเป็นแผนการร้ายที่น้องสี่วางเอาไว้น่าเบื่อมากเขามองว่าข้าไม่มีความสามารถสร้างผลงานไม่ได้ดูถูกข้า พระชายาซุนเอ่ยอย่างประหลาดใจว่าจะเป็นไปได้อย่างไรน้องห้าไม่ใช่คนอย่างนั้นท่านเข้าใจความหมายเขาผิดไปหรือเปล่า ไม่ได้เข้าใจผิด เขายังคอยกำชับให้ข้าระวังนั่นระวังนี่ กระทั่งบอกกับข้าว่าไปถึงประเทศสู้แล้วแม้แต่คำพูดก็พูดให้น้อยหน่อยราวกับว่าข้าเป็นคนโง่ยังต้องคอยชี้แนะว่าข้าควรพูดอย่างไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ